แสงไฟสลัวในวิหารโบราณ ส้ม แมววัดขนสีส้มที่ใครๆก็คิดว่าเชื่องช้า กำลังจ้องเขม็งไปยังเงาตะคุ่มที่แอบย่องเข้ามาไกลพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ สองคืนติดแล้วที่ส้มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด มันเอาแต่เดินวนเวียนรอบองค์พระส่งเสียงขู่ต่ำๆยามพลบค่ำทำให้หลวงตาถึงกับเอ่ยปากถามพระลูกวัดว่าส้มกำลังป่วยหรือเปล่า แต่เมื่อโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาพร้อมเป้าหมาย คือการขโมยพระพุทธรูปเก่าแก่ ส้มก็ไม่รอช้า มันพุ่งเข้าขวาง หน้าตาของส้มเปลี่ยนไป ดวงตาสีอำพันฉายแววอำมหิต ผนังวิหารสั่นสะเทือน วูบหนึ่ง โครงกระดูกโบราณนับร้อยปรากฏขึ้นรอบตัวส้ม ยืนค้ำหัวเหล่าโจรราวกับภูถีปีศาจที่ลุกขึ้นมาจากอดีต โจรพากันวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนด้วยความหวาดกลัว หลวงตาก้มลงมองส้มที่กลับสู่สภาพแมวธรรมดาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขามองเห็นความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น ส้มไม่ใช่แค่แมววัดธรรมดา แต่มันคือวิญญาณผู้พิทักษ์โบราณที่สถิตในร่างแมวมานานนับศตวรรษ คอยปกป้องสมบัติล้ำค่าของวัดแห่งนี้อย่างเงียบเชียบ